ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมา ทอดไส้กรอก รมควันกันนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเอา ไส้กรอกของเรา มาล้างน้ำก่อนนะ ล้างไส้กรอก ทำไมเหรอ ขั้นตอนต่อไป จะมาผ่าซี่ไส้กรอกนะ ผ่าซี่ไส้กรอก ผ่าซี่ลงไปเลย แบบเนี้ย ฝั่งหนึ่งจะผ่าแยกเดียว แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง จะผ่าเป็นสี่แยกเลย โอเคครับนี่กระทะของเรา ขึ้น มา เตรียมตัวทอดครับ จะเทน้ำมันลงไปนะ ในกระทะแบบนี้ นิดเดียวพอครับ ไส้กรอก จะเอาลงกระทะ ไปแล้ว จนครับ ทอดไส้กรอก ใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะ อย่าไปใช้ไฟแรงเกินล่ะ เรียบร้อยตักใส่จานได้เลย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ